ปลาดุกไงด้วยมาลูกปลาดุกไงด้วย หนึ่งตัว คนนี้เร็ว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  เอาเรามาขับสีแดงไปตัวหนึ่ง สองตัวเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้พอกับบ่ยงและกับสาวหลันคือเก่านะครับมื้อนี้เฮาสิพากันมาหา
แม่นจ้า สัตว์ป่าเหมือนกัน
แทงปลาคือเก่านะครับสักปลานะครับอยู่กลางป่ามาลุ้นกันครับว่าคืนนี้เฮาสิหมานบ่ซ้ำน้ำกำลังลดครับอีกบ่โดนน้ำก็แห้งเบิดแล้วเฮาก็บ่ได้มาหาปลาพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นให้เบิ่งนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาส ที่จะสะสมปลาไว้กินนะครับเพราะว่าปลากำลังมันนะครับช่วงนี้ไป
จ้ะ
ลุ้นกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
น้ำลดค่อนข้างเร็วครับแป๊บเดียวจะแห้งแล้ว ปรากฏ ปลากด ปลาตอง
ปักต้องบ่ตังเด้
ปรากฏนะ
ไม่ขาวเด้อไฟออกอย่างหัวเมื่อกี้
เปิดประเดิมตัวแรกด้วยปรากฏตัวงามๆเลยครับนี่ของแท้ครับ สมกไหมหมานอยู่ ลุ้นกันต่อครับ ผมพอป้าคอครับอยู่ นี่ เอาลั่นได้ปะคอลั่น โอ้โหหมานอยู่ครับเอาได้อยู่ครับ ลุ้นกันต่อไปครับ โอ้โหสับหางที่สับหางสับส่วนหางนี่สับส่วนหาง
เอาอยู่บ่
เอาอยู่
มันใหญ่แฮง
โอ้สับหางแล้ว สับส่วนหางสับไปหางเอาสับไปหางเอียนเอา อยู่สับ เลยบ่โอ้
เจ้าให้จับ
ตัวซ้ำไข่ไก่กันบ่ ว่าแล้วต้องไปพุ่นอ่ะ นี่ครับหมานอยู่ สาวลันครับจัดให้
เห็นนะ ไปที่บ่
ตัวนี้มีใช่ปะ เห็นปะ
ไปแล้ว ประมาณคนมันไปเลย
เดี๋ยวจะเดียวครับ ตัวงามปลาขะแยง ปลาขะแยงไงครับอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะพลาดมัน เห็นปะ ตัวงามแฮง ปลาขะแยงมีตัวใหญ่ครับผม ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว ปลาค่อครับ ชึบ เอ้า ตัวงาม
ตัวไหน
ปลาค่อ ปลาขะแยงใหญ่ มีไซส์งามๆ หลายน้องพี่ ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่เด้อมาลูก ปลาดุกใหญ่เลย ปลาดุกใหญ่เด้อลูก
โอ้
ไปส่องไฟใส่ปลา เปิดกับปลากระทังหรอปะ เปิดแล้วเด้อ โอ้ย ปลาดุกตัวงามแฮง อย่างไงเลย บ่ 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 อย่าสั่น เอาหัวใส่
อย่าเพิ่งดึงก่อน มันยาก จับไปอยู่นี่
โอ้โห อย่าลั่น เพิ่งครับ ตัวใหญ่แฮง สุดยอดเลย มันๆ ครับ ปลากดเอา ไอ้ปลาขะแยง ลักษณะปลาจะอยู่แบบตัวยาวๆ อยู่ในน้ำ ปลาค่อยังเทิงอยู่ลั่น เอามา ถ้าจังซี้มันพอได้อยู่ แต่ในกรณีที่อยู่ใส่กันใหญ่ บ่งามอย่างซ้ำไกลๆ ตัวงามเลยครับ นั่นแหละปลาค่อตัวหนึ่ง ไป ใส่ขนาดไหนครับ โอ้ ตัวงามอยู่ งามอยู่ครับ อ่ะ หมานๆ ครับ รอบดึกอยู่เทิงๆ ปลาค่อ เอามา ปลาค่อ กำลังขึ้นมาครับ ปลาค่อช่วงนี้ นั่นละ อยู่นั่นน่ะ ตัวงามอยู่ อึ๊บ จับแน่นๆ เด้อ เอา เอา ถืกแล้ว ตัวงามอยู่ ครับ มีแต่รุ่นกำลังงามๆ ครับ รุ่นนี้เฮ็ดแดดเดียวแซ่บ โอ้ ปลากดบ่แทง แทงบ่ถืกปลากด เบียดเสาแฮงโพด ปลากดตัวงามๆ จังหวะเบียดแฮงโพดครับ เสียงปลาค่อแล่น ปลาหยังล่ะ ได้ปลาหยัง ขะแยงบ่ โอ้ ตัวงามอยู่ ปลาค่ออยู่เนี่ยเมื่อกี้ ปลาค่อแล่นมานี่เถอะ เอา แทงมาถึงมันหลุด ถ้ามันปุ๊บออกมันก็จะอยู่แต่ทางนั้นล่ะ ปลาค่อบ่อนก็เร็ว ตัวงามมาเลยมื้อนี้ ส่วนเก่านี่ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาขะแยงเอาตัวใหญ่ๆ ปลาขาวใหญ่ แทงบ่ถืกซ้ำ ปลาขาวอีไทยครับนี่ ตัวงามแม่ นี่ปลาขาวอีไทย แต่เป็นของสุดยอดเนาะ กินแซ่บครับ ทาเกลือ ปลาขะแยงใหญ่ อะไร โอ้ แทงยากแฮง ปลาค่อนั่น เอ้า อ่ะ อยู่นี่ หัวกัน อยู่ใต้ใบตอง อาศัยใบตองเป็นตู้กำบัง แนมยาก น้องปลาขะแยงเด้อ ฮึบ ถอดมาทางหลังดิ เออ โอ้ งามเลยครับ นี่ ลุ้นกันต่อครับ ปลาขะแยง ปลาซิวอ่ะ เอา สองตัวงามๆ เลยครับ ปลาขะแยงใหญ่ มื้อนี้ผมให้สาวลั่นทอดแล้วก็กินกับส้มโฮ โอ้ย แซ่บแฮงครับเบิ่ง โอ้ งามดีครับ ตัวใหญ่ๆ จังซี้เลย ปลาขะแยง ตัวไข่ โอ้ ปลาขะแยงตัวใหญ่ อันนี้ปลาค่อใหญ่เนี่ยพ่อ โอ้ ปลาเต็มเลย ปลาขะแยง ปลาขาวนำ ปลาค่อแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้โห โอ้ บ่ถืก <laughs> นี่เท่านั้นล่ะ โอ้ น้ำใสจริงลิงเลย ยากอาซาลั่น น้ำใสแฮง แนมเห็นตัวปลาเลย ปะนา พอปลาค่อใหญ่ ให้เท่านั้นเหลือเข้า ได้บ่ ได้อยู่บ่ โอ้โห สาวลั่นได้ปลาดุกครับ เดี๋ยวได้แป๊บนึงเด้อ สาวลั่นน้ำใสแฮง เดี๋ยวส่องข้างหนึ่งมันนะพ่อ ที่เด็ดใหญ่ๆ น้ำใสจริงลิงเลย อู้ ใสแฮง แนมเห็นตัวปลาเลย โอ้ สาวลั่น จัดหนักกันตัว ระวังดีๆ เด้อ
นี่หางมัน
เบิ่งหัว อุ้ย ตัวงามแฮง โอ้โห สุดยอดแล้วครับ เอา มันๆ สาวลั่น จับให้แน่นๆ เด้อ โอ้ อย่าปาก อย่าปาก ปลาค่อใหญ่อยู่หลังพุ่มไม้นี่ เดี๋ยวจัดให้ น้ำมันใส อื้อหือ ปลามีแต่ตัวใหญ่มาเล่นในถนน ปลาดุกครับปลาดุก หนึ่งตัว ลาลามาเร็วๆปลาดุกปลาดุกหลายตัวเร็ว สิแท่งกันได้ล่ะเมื่อกี้นี่แต่ มันก็อยู่นี่ มาสองตัว คนนี้คนนี้เร็ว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  เอาเรามาขับสิได้ไปตัวนึง สองตัวเลย เดี๋ยว ปลาดุกขึ้นมาเด่นนั่นสิครับ สองตัวใจเย็นใจเย็น อาจจะมีตัวที่สามอย่างนี้ ขอให้ใจเย็นๆ
เป็นโต้
สองตัว
สองเลยเหรอ
เอออ๋อมาเล่นนั่นสิเอง
เออปลาดุกขึ้น
แม่นโอ้ตัวงามแม่มึงแก
เอาเขามาสูงๆเลย ขาวงามๆเลย
ครับ ซ้ำหน่อยก็เอา
แม่นอยู่เด้
ไอ้คู่หนึ่งครับ
เอาขึ้นมา
เห็นอยู่สามตัวตัวใหญ่แลนเอาบ่ทัน
บ่ ไปทางไหน
ลงไว้ก่อน ใจเย็นเอาว่างก่อนมันจะปักมือ โอ้หมานหมานหมานครับ น้ำใสแนมเห็นตัวปลา โอ้ยปลาคอ ปลาสลิดใหญ่ ถือว่าเนาะสลิดใหญ่เนาะ ปลาเป้แท่งยางแห้ง โอ้ยถือบ่ถือครับ ปลาเป้แท่งบ่ได้ครับตัวแท่งยางแห้งปลาเป้ น้ำใสแห้งขนาดนี้ เดี๋ยวแท่งไปสักสายหน้าเพิ่นมันก็มันหาพ่อ น้ำใสๆที่ปลาดุกจะขึ้นมา ปัญหาปลาดุกขึ้นมาเล่นนะน้ำใสๆจังซี่ เมื่อกี้ปลาสลิดใหญ่แท่งบ่ถือ ปลาเป้แท่งยาก แท่งไหนบ่วะแท่งลักษณะจังซี่ครับ ให้เร็วให้แห้ง3 2 1 บ่
อยู่ไหนกัน
3 2 1พูดบ่คอ ถือบ่คอเลยวะ เอาปลาคอ ของปลาโดลูกปลาโดด้วย เอา หมานๆครับ ครับได้อยัง บ่รอดหรอกรุ่นนี้ เต็มลำเลยครับ กำลังจะขึ้นมารอลูกพี่ เฮ้ยปลาดุกตัวงามแม่ง ปลาดุกครับปลาดุกครับ ชึบ บ่น่าพลาดเอา
อย่าลืมว่าคืน ที่อยู่หนาวน้ำ ตัวงามเนี่ย
ปลาดุก เขาเรียกว่าปลาดุกลงมาจากนา ปลาอวยลงห้วยมาแล้ว ปลากดตัวนี่ ปลากดตัวหนึ่ง ผมนึกว่า แต่ปลากระแยง ต้องแนมไม่ดีครับ2 นาที คือยังเห็นตัวเดียวปลากด ปกติจะมาเป็นคู่ ตั้งไว้ก่อนผมหน้าพ่อ ปลาดุกครับ เงียบๆบางทีปลาดุกมาขึ้นมาอยู่สิ มาแล่นตามหนองน้ำมาสิปลาดุก ก็ขอหน่อย ปลาคอตัวนี่ เห็นไหมครับ ปลาคอ ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวหนึ่งผีตัวหนึ่งลูกผีเบิ้ลนี่พี่ เดี๋ยวครับ ก็คือว่าหลบอยู่นี่ละบ่เห็นดอก มาเอาหลานมาป้า บรรดาพ้อปลาดุกอีกอยู่นี่สิได้แทงต่อ เอา ทั้งปลากดแล้วก็ปลากดก็ตัวงามอยู่ เดี๋ยวย่างตามร่องน้ำแป๊บนึง เมื่อกี้เห็นบรรดาปลาดุกขึ้นมานะ สิได้บ่ได้ โดดมาครับพี่น้อง ขอให้ผมสิได้บ่ตัวนี้ แทงหัวครับ เอ้าเฮ้ย สองโตตัวนี้ อื้อหือ บ่ถืกอีกตัวหนึ่ง บ่ถืก หัวไปทางด้าน แล่นมาในทางน้ำ แต่ตัวหนึ่งก็โอเคอยู่ เอาล่ะ มันถึงบ่ ยังตาแดงๆ เอาปลาขะแยงอีกนะ มันที่ปลาขะแยง นั่นน่ะ นั่น เนี่ย ในกลางไฟนั่น นั่น กลางไฟปุ่นมัน นั่น ซ่อง เออ
มันตายเลย
บ่ บ่จัก
มันตาย
ไปใส่ละปลาดุก พอละ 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 ปลาดุก ปลาดุกลั่น ตัวงามครับ อุ้ย ตัวนี้เดียวนะ ตัวงามครับ ได้บ่ <laughs> เอ้า อยู่ไส อยู่ไส โอ้ ตัวงามอยู่ อ้าว บ่ถืกบ่ โอ้ มันก็ต้องนำมาของมันนะ ฮะ แต่ใบตองเนี่ยบ่เห็นตัวนี้ เสียบลงไปในใบตองซื่อเด้ <laughs> พอเสยครับ นี่ทางน้ำมันสิ คิดว่ามันต้องมีปลา ปลาแล่นอยู่นี่ละ อาจจะอยู่ทางด้านบนก็ได้ ปลาขะแยงใหญ่ โอ้โห ใหญ่แฮง เบิ่งกี่ละครับ บิ๊กไซส์เลย ปลาขะแยงตัวใหญ่ ปลากด ปลากระแยงใหญ่ลั่น นึกได้ปลากด โอ้ กระแยงใหญ่ครับ บ่เหลื่อมเลยตัว บ่เหลื่อมเลย ถ้าพอปลากด ปลาขาวอีไทยตัวบักงามหนึ่ง นี่ครับ งามแฮง โอ้ย ปลาหยังนี่ โอ้ย ปลาค่อน้อย
โอ้ ปลากาย
ฮะ ปลาตองหรือปลากาย
ปลากาย ปลากายมีจุดสามจุด
โอ้ ปลากาย ประมาณนี้ครับ ชึบเลย โอ้ย ปลากายขึ้นมาได้ไง ดีเด้อ มันๆ ครับ ปิดฉากด้วยปลากายครับ ปื๊ด สุดยอดแล้วครับ คืนนี้มันๆ ครับ ตัวเดียวกันนี่กะลาบสุดยอดแล้ว บ่พอง่ายๆ เลย จังไงนะ แต่พอทางของปลาดุก ปลาดุกมักอยู่จั่งซี้ กันมาอยู่จั่งซี้ปลาดุก โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สลั่นลาก่อนเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ ได้หลายเติบอยู่ เกือบเต็มหมดซังกันครับมื้อนี้ ถือว่าหมานเติบมื้อนี้ ปลาตัวงามนะครับ เดี๋ยวลาพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัวใหญ่ แต่ปลาบ่ค่อยหลายคือเมื่อวานเนาะ
น้ำลงแฮง
ปลาดี โอ้ ดูตัว หมดแล้ว
นี่เขาได้ปลาดุกหลาย ปลาดุกนา ปลาขะแยงกับตัวงาม
มื้อนี้ได้เท่าใดบ่าวยง
4 โลครับ ยอดรวม มันๆ ครับ